หนทางแห่งพระพุทธศาสนา เป็นหนทางพ้นจากทุกข์ในวัฏสงสารได้จริงๆ พระราช มีอำนาจครอบงำน้ำใจ ของเวไนยสัตว์ทั้งหลายตลอดทั้งไตรภพ พระเจ้า เมื่ออุบัติบังเกิดขึ้นในโลก ด้วยรูปกายครั้งแรก แล้วทรงระลึกรู้สึกในพระหฤทัยว่า กองทุกข์ครอบงำเวไนยสัตว์ ให้ตกอยู่ใต้อำนาจแห่งพระยามาร และปวง ถ้าเราไม่กล้าหาญแสวงหาหนทางแก้ทุกข์ เพื่อผจญพระยามาร และเสนามารทั้งปวงให้พินาศในครั้งนี้แล้ว สัตว์ในไตรโลก ไม่มีใครสามารถกล้าหาญกระทำได้เลย เพราะตกอยู่ในใต้อำนาจแล้ว เนื่องด้วยเหตุนี้ พระพุทธเจ้า จึงทรงกล้าหาญยิ่งนัก เสด็จออกจากศากยะทรงผนวดผจญมารได้ชัยชนะแล้ว และได้ตรัสแก่พระปรมาภิเษกสัมโพธิญาณ ประดิษฐานพระพุทธศาสนาไว้ปลุกใจเวไนยสัตว์ ให้มีความกล้าหาญต่อสู้พระยามารได้ชัยชนะแล้ว เอาตนพ้นทุกข์ไปได้จำนวนมาก เมื่อพระองค์เสด็จดับขันธปรินิพพาน ล่วงลับไปนานแล้ว พุทธบริษัททั้งหลาย ก็นิ่งนอนใจ ไม่ตื่นตนเสียเลยว่า พระยามาร แผ่อำนาจครอบงำตนไว้ในวัฏสงสารอยู่แล้ว ความพ้นจากทุกข์ เป็นธรรมสิ้นปรารถนา พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ทรงปรารถนาพระโพธิญาณ นานสี่อสงไขยแสนมหากัปบ้าง8อสงไขยบ้าง16อสงไขยบ้าง ครั้นเมื่อได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นพระพุทธเจ้าขึ้นในโลก พ้นจากทุกข์ทั้งปวง ในวัฏสงสารแล้ว ความปรารถนาพร้อมทั้งกองทุกข์กองกิเลส หรืออาสวะทั้งปวง ย่อมสิ้นไป ดังนี้เรียกว่า ความพ้นจากทุกข์เป็นธรรมที่สิ้นไปแห่งความปรารถนา เมื่อความปรารถนา พร้อมทั้งกองทุกข์กองกิเลส หรืออาสวะทั้งปวงสิ้นไปแล้ว ความพ้นจากทุกข์นั้นเป็นอย่างไร สามัญญมนุษย์พุทธบริษัททั้งปวง ผู้ไม่พ้นจากทุกข์ก็ไม่แลเห็น เรียกว่า เป็นธรรมอันสุขุมละเอียดยิ่งนัก พ้นวิสัยของสามัญญมนุษย์พุทธบริษัททั้งปวง ผู้ไม่พ้นจากทุกข์ก็ไม่แลเห็น เรียกว่า เป็นธรรมอันสุขุมละเอียดยิ่งนัก พ้นวิสัยของสามัญญมนุษย์ ผู้มีกิเลสหนาปัญญาหยาบ จะแลเห็นได้ด้วยตาเนื้อ แต่ก็เป็นหน้าที่ของสามัญญมนุษย์ทุกคน จะต้องตรองตามให้เห็นจริงได้ เพราะมีเหตุมีผลอยู่ในตัวของสามัญญมนุษย์ทุกคน พร้อมแล้ว เว้นแต่ประมาท หรือทอดธุระไม่ตรองตามให้จริงเท่านั้น จึงไม่รู้ และไม่เห็นความพ้นจากทุกข์ ในวัฏสงสาร ถ้าหากไม่ประมาท และไม่ทอดธุระ อุตสาหะ พยายามทำความเพียร ตรวจค้นเหตุผลให้ตลอดทุกประการ อย่างไรก็ต้องทำความพ้นทุกข์ในวัฏสงสาร ให้ปรากฏแจ้งประจักษ์ได้เป็นแน่ สามัญญมนุษย์ไม่ต้องการพ้นทุกข์ เมื่อกล่าวถึงความพ้นทุกข์ในวัฏสงสาร ดูอาการเหมือนสามัญญะ เห็นว่าเป็นธรรมชั้นสูงเกินไป จนเหลือวิสัยที่ตน จะทำให้แจ้งได้ จึงต่างคนต่างทอดธุระ ไม่ทำความอุตสาหะ และไม่พยายาม ไม่ทำความเพียร ทั้งไม่สนใจในข้อที่จะพึงทำความพ้นจากทุกข์ ให้แจ้งประจักษ์ต่อไป ผลที่สุด ต่างคนต่างยอมตนให้ตกอยู่ในอำนาจแห่งกองทุกข์ กองกิเลสอย่างเดียว ไม่แลเหลียวหาทางพ้นจากทุกข์เสียเลย ใครมีกองทุกข์กองกิเลสอย่างไร ก็ถือเอากองทุกข์กองกิเลสอย่างนั้นเป็นของของตน อาศัยความยึดความถือ ความสำคัญมั่นหมาย ในกองทุกข์กองกิเลสว่าเป็นตนของตนบ้าง เป็นสมบัติของตนบ้าง จึงต้องหวงยิ่งนักในกองทุกข์กองกิเลสนั้นๆ กลัวแต่กองทุกข์กองกิเลส จะเสื่อมคลายหายไปจากตนของตน มนุษย์บางจำพวกมียศถาบรรดาศักดิ์สูงใหญ่ ก็ถือเอาซึ่งยศถาบรรดาศักดิ์สูงใหญ่นั้น ว่าเป็นยศถาบรรดาศักดิ์ของตนจริงๆ แล้วหวงแหนรักษาไว้ ซึ่งยศถาบรรดาศักดิ์ยิ่งนัก กลัวแต่ยศถาบรรดาศักดิ์นั้น จะเสื่อมทรามไปถ่ายเดียว ไม่อยากจะให้เสื่อมทรามเสียเลย มัวเมาเสวยความสุข ในยศถาบรรดาศักดิ์ จนลืมเป็นลืมตาย ลืมกายลืมจิต ครั้นยศถาบรรดาศักดิ์เสื่อมทรามลง ก็เสียใจ ไม่มีที่ไว้ จนถึงกับเป็นลมสลบล้มตายลงก็มี มนุษย์บางจำพวก มีลาภมีรวยมา ก็เพลิดเพลินเสวยความสุขในลาภในรวยของตน จนลืมเป็นลืมตาย ลืมกายลืมจิต ไม่นึกเลยว่า ลาภรวยจะเสื่อมสูญอันตรธานไป ครั้นเมื่อลาภเสื่อมสูญอันตรธานไปจริงๆเล่า ตนจะเอาอะไรมาเป็นที่พึ่งแก่ตน ก็เอาไม่ได้ ผลที่สุด ก็ตกทุกข์ได้ยากลำบากรำคาญใจ ไม่มีที่ไว้เลย มนุษย์บางจำพวก ได้รับความยกย่องสรรเสริญ จากบุคคลอื่นก็ดีอกดีใจ รื่นเริงบันเทิงยิ่งนัก ครั้นถูกเขาติเตียนนินทา แม้แต่ละคำ ก็เสียใจไม่มีที่ไว้ มนุษย์บางจำพวก เป็นอยู่ด้วยความสุข บางจำพวก เป็นอยู่ด้วยความทุกข์ เมื่อสรุปรวมใจความแล้ว ทั้งสุขทั้งทุกข์ ก็ตกอยู่ในอำนาจแห่งกองทุกข์กองกิเลสอันเดียวกัน ไม่ใช่ความพ้นจากทุกข์ ในวัฏฏะสงสาร เพราะเหตุว่าความสุขทั้งหลาย ก็ไม่อื่นนอกจากสุขเวทนา สงเคราะห์รวมลงได้แก่เวทนาขันธ์อันเดียวกันทั้งหมด เมื่อเวทนาเป็นของไม่เที่ยง สุขทุกข์ทั้งหลาย ก็เป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตาไปตามกัน อันบุคคลผู้คล้องอยู่ด้วยความมียศ เสื่อมยศ มีลาภเสื่อมลาภ สรรเสริญนินทา สุขทุกข์ดังนี้ สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงตรัสว่า เป็นสัตว์โลก ซึ่งแปลว่าเป็นผู้คล้องอยู่ในวัฏฏะดังนี้ ก็พอเหมาะพอดีกับกองทุกข์กองกิเลส ที่บุคคลหวงแหน และติดแน่นยิ่งนัก จนไม่ต้องการความพ้นทุกข์ในวัฏฏะสงสาร มนุษย์บางจำพวก หวงแหนซึ่งชีวิตร่างกายของตนยิ่งนัก ปรารถนาแต่จะทำนุบำรุงชีวิตร่างกายของตน ให้ยิ่งเป็นสุขอย่างเดียว ไม่แลเหลียวดูความทุกข์ของบุคคลอื่น และสัตว์ทั้งหลายอื่นบ้าง จึงแสวงหาเลี้ยงชีวิตในทางไม่ชอบธรรม ฆ่าสัตว์ทั้งหลาย โดยไม่เลือกหน้าบ้าง ลักของเขาบ้าง ประพฤติผิดในกามบ้าง กล่าวมุสาวาทบ้าง ดื่มกินซึ่งสุราเมรัยบ้าง พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนศีลห้า ศีลแปด ศีล10 ศีล227 ก็เห็นว่าเป็นของรักษายาก จนเหลือวิสัย รักษาไม่ได้ อันการกระทำบาปต่างๆ ซึ่งเป็นของยาก ก็กลับของง่าย ข้อนี้อย่างไร อธิบายว่า อันการกระทำบาปทั้งปวง ซึ่งบุคคลบางจำพวกเข้าใจว่า การกระทำโดยง่ายนั้น เป็นความเข้าใจผิด คือการฆ่ามนุษย์ หรือฆ่าสัตว์เดรัจฉาน แม้แต่ละตัวแต่ละตัว ก็จะต้องไปทนทุกขเวทนาในอบายภูมิทั้งสี่ มีตกนรกเป็นต้น เสวยทุกขเวทนาไม่น้อยเลย มิหนำซ้ำ ยังเป็นกรรมเป็นเวรติดตามตนให้เขาฆ่าถึง500ชาติ การลักของเขาเอามาเป็นของตน ผิดกฎหมายของแผ่นดิน ถ้าเจ้าพนักงานจับได้ ก็ต้องติดคุกติดตาราง มิหนำซ้ำ ยังจะต้องตกลงสู่อบายภูมิทั้งสี่ต่อไปอีก การประพฤติผิดในกาม และกล่าวมุสาวาท ตลอดดื่มกินซึ่งสุราเมรัย ก็ล้วนแต่เป็นโทษติดตามตน การทำให้ตกทุกข์ได้ยากทุกประการ ล้วนติดตามตน การทำให้ตกทุกข์ได้ยากทุกประการ ล้วนเป็นของยากทั้งนั้น จะเข้าใจว่าเป็นของง่ายอย่างไร ความจริงการทำบุญทำกุศล รักษาศีล เจริญภาวนา เป็นของทำได้ง่ายยิ่งกว่าการกระทำบาปหลายเท่าพันทวี สบายทั้งเวลาทำ ทั้งเวลาได้รับผล ก็เป็นสุขสบายอีกด้วย กล่าวคือ การรักษาศีลไม่ต้องทำอะไรในการบาปอกุศลทุกอย่าง ฆ่าสัตว์ก็ไม่ต้องฆ่า ลักของเขาก็ไม่ต้องลัก ประพฤติผิดในกามก็ไม่ต้องประพฤติ กล่าวมุสาวาทก็ไม่ต้องกล่าว ดื่มกินซึ่งสุราเมรัย ก็ไม่ต้องดื่ม รักษากายวาจาจิต ให้ตั้งอยู่ในความเป็นปกติ ปราศจากโทษน้อยใหญ่ทั้งปวง กระทำกายบริสุทธิ์ วาจาบริสุทธิ์ น้ำใจบริสุทธิ์ เท่านี้ก็เป็นศีลอยู่ดีๆแล้ว ไม่ต้องลำบากรำคาญเดือดร้อนใจอะไรสักอย่าง ของทำเอาง่ายๆ จะเห็นว่าเป็นของยากไปได้อย่างไร ถึงแม้จะยาก ก็ยากเพราะความเห็นของเรา หวงแหนชีวิตไว้อย่างเดียวเท่านั้น ไม่อยากทำบุญ ไม่อยากให้ทาน ไม่อยากรักษาศีล ไม่อยากภาวนา ไม่อยากตั้งใจประพฤติปฏิบัติพระพุทธศาสนาสืบไป จึงกลายเป็นของยากไป ถ้าหากสละชีวิตตั้งใจประพฤติปฏิบัติกันจริงๆแล้ว พระพุทธศาสนาก็ไม่เป็นของยากลำบาก และเหลือวิสัยอะไร ทำได้จนเต็มความสามารถของตนทีเดียว